สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ประกาศแล้วหลักเกณฑ์เสียหายจากฉีดวัคซีนโควิดจ่ายสูงสุด สี่แสน นะคะ เรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันเนาะจ้าเนาะ ประกาศฉบับนี้ลงนามโดยนายจเด็จ ธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะคะจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้สาระสำคัญของประกาศฉบับดังกล่าวระบุไว้ว่า ผู้รับบริการที่ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามประกาศนี้ จะต้องเป็นการเข้ารับการรับวัคซีนตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมการป้องกันและขจัดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ จากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจะให้รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากเหตุสุดวิสัยจากการรับวัคซีนดังกล่าวด้วย ทั้งนี้ไม่รวมวัคซีนทางเลือก ที่ให้บริการโดยสถานบริการของเอกชน ซึ่งเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้รับบริการนะคะอันนี้เดี๋ยว MaeGai เอาเนื้อหารายละเอียดข่าวไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญกับพี่น้องเราเนาะจ้าเนาะ สำหรับประเภทความเสียหายที่เกิดจากการรับวัคซีนนะคะ ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น จะแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ หนึ่ง เสียชีวิตหรือทุพพลภาพอย่างถาวรหรือเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิต และมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิต จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ในอัตราไม่เกิน สี่แสน บาทนะคะ สอง สูญเสียอวัยวะหรือพิการที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ในอัตราไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะสาม บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจากการได้รับวัคซีน โดยมีความเห็นจากแพทย์ผู้ตรวจรักษาประกอบด้วย จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ในอัตราไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ประกาศฉบับดังกล่าวยังระบุด้วยว่าให้ผู้รับบริการซึ่งได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ก่อนประกาศนี้ใช้บังคับให้ถือว่าเป็นผู้ได้รับบริการ ที่ได้รับความเสียหายตามประกาศนี้ด้วยนะคะ และให้เลขาธิการสปสช.เป็นผู้รักษาการและมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามประกาศนี้นะคะสำหรับรายละเอียดแม่ไก่จะเอาไว้ใต้คลิปให้เนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคนี้เนาะจ้ะเนาะ ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ